นี่คือวิธีการต่อตัวอย่างที่หนึ่งนะครับ มาดูกันเลยครับ จะมีรีเลย์นะครับ แล้วก็หลอดไฟสองดวงนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับ วิธีการต่อก็คือ ผมจะใช้ตัววิน เป็นเส้นสีแดงเนี่ยจะลงตรงขั้วบวกตรงนี้หมดเลยนะครับ เพื่อว่าตัว วี ซี ซี จะได้ต่อลงตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็น ground ผมใช้เส้นสีขาวนะครับ ที่ลงที่ลบนะครับ แล้วก็ ดูจากรีเลย์นะครับ เส้นสีแดงก็คือ วี ซี ซี นะครับ วี ซี ซี เนี่ยต่อเข้าตรงนี้ครับ บวก ต่อไปเป็นเส้นสีเขียว เป็นตัว อิน สอง นะครับ แล้วก็สีเหลืองเป็น อิน หนึ่ง นะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับ นี่ อิน หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ตามโค้ดอาจจะเขียนไว้ตรงช่องอื่นก็ต้องต่อตาม D นะครับ อันนี้ อิน หนึ่ง คือสีเหลืองผมต่อเป็น ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สีเขียวเป็น อิน สอง เป็น ดี สอง นะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือ ground นะครับ ลงตรงขั้วลบนะครับ นี่ครับ นี่คือวิธีการต่อ หลอดไฟนะครับ นี่ครับ ครับ เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายโค้ด แบบที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะ ใช้ define นะครับ เพื่อเป็นการ กำหนดค่าคงที่ก่อน compile นะครับ ก็จะตั้งไปที่ ดี หนึ่ง นะครับ ซึ่งมี จี พี ไอ โอ ห้า แล้วก็ ดี สอง จี พี ไอ โอ สี่ แล้วก็ตั้งเป็น แอล อี ดี หนึ่ง ต่อไปที่ ดี หนึ่ง แล้วก็ แอล อี ดี สอง ไปที่ ดี สอง นะครับ ส่วนต่อมานะครับ เราก็จะใช้ ฟังก์ชัน void setup นะครับ ซึ่งจะเป็นการ ตั้งค่า pin mode นะครับ แอล อี ดี หนึ่ง output แล้วก็ แอล อี ดี สอง output นะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชัน loop นะครับ เพื่อเป็นการ ให้มันวนซ้ำ ทำงานซ้ำๆนะครับ ก็จะเป็น digital write แอล อี ดี หนึ่ง เปิด แล้วก็ แอล อี ดี สอง ปิด ก็ส่วนต่อมาก็จะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง เปิด แล้วก็ แอล อี ดี สอง เปิด ส่วนต่อมาก็จะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง ปิด แอล อี ดี สอง เปิด แล้วก็ส่วนส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง เปิดทั้งคู่นะครับ แล้วก็ เราจะตั้งรีเลย์ไปที่ สองพัน หนึ่งพัน สองพัน หนึ่งพัน ตามตามภาพเลยนะครับ แล้วก็จะให้มันทำงานไปวนลูปแบบนี้ จนกว่าจะหยุดการทำงานนะครับ
อันนี้ก็คือการอธิบายโค้ดอ่าข้อที่หนึ่งนะครับผม อ่าโดยการหลักการทำงานของมันนะครับผม เมื่อหลอดไฟที่หนึ่งติดนะครับผม มันจะมี delay นะครับผม อ่าสองร้อยนะครับผม แล้วไฟดวงดวงที่สองจะติดต่อนะครับผม จะสลับอยู่แบบนี้นะครับผม ครับการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ
การต่อตัวอย่างแบบที่สองนะครับ จะมีหลอดไฟสองดวงด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อรอบหนึ่งนะครับ โดยสิ่งที่ใช้ก็คือเซ็นเซอร์ตัวหมุนนะครับ หน้าจอแล้วก็รีเลย์นะครับ ก็มีฐานหลอดไฟกับหลอดไฟนะครับ ก็มีสายที่ต้องเสียบกับตัวไฟหลักเลยนะครับ ที่การต่อ ผมจะดูที่เซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เซ็นเซอร์เนี่ยจะมีอยู่สี่เส้นนะครับ จะมีตัว วี ซี ซี เป็นสีเหลืองนะครับ จิงก็คือสีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวเป็น Eco แล้วก็สีน้ำตาลผมใช้เป็น ground นะครับ โดยสีเหลืองเนี่ยผมจะต่อลงที่บวกฝั่งนี้นะครับ โดยบวกตรงนี้ก็คือตัววินนะครับ คือเส้นนี้ เส้นนี้จะต่อมาที่ขั้วบวกเพื่อจะให้ไฟมันมีอยู่ช่องบวกตรงนี้หมดเลยนะครับ แล้วก็นำตัวสายสีเหลืองเนี่ยมาต่อตรงตรงนี้ครับ อันนี้คือตัว วี ซี ซี นะครับ ต่อไปคือสีเขียว สีเขียวคือจิงนะครับ จิงเนี่ยจากโค้ดผมกำหนดมันเป็น ดี หก นะครับ ตรงนี้ครับ ดี หก แล้วก็สีขาวเนี่ยเป็น Eco นะครับ Eco กำหนดไว้เป็น ดี ห้า นะครับ ก็เส้นสุดท้ายคือ ground ground คืออยู่ตรงนี้ครับ ลบ ก็คือเส้นสีดำตรงนี้ ผมนำมาต่อกับแถวตรงนี้ครับ แถวตรงนี้คือจะกลายเป็นตัว ground มาเลย ต่อไปเป็นตัวหมุนนะครับ เส้นสีส้มคือ สาม โวลต์นะครับ อยู่ฝั่งซ้ายนี่ครับ สีน้ำเงินคือ เอ ศูนย์ นะครับ แล้วก็สีดำคือ ground นะครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นหน้าจอนะครับ หน้าจอมีสีเส้นนะครับ สีน้ำเงินเป็น เอส ซี แอล นะครับ สีเขียวเป็น เอส ดี เอ นะครับ สีแดงเป็น วี ซี ซี นะครับ แล้วก็สีดำเป็น ground นะครับ จากในคลิปก็คือสีดำผมต่อลงที่ ground เหมือนกับตัวเซนเซอร์เหมือนกันนะครับ ก็สีแดงเนี่ยจะเป็นตัว วี ซี ซี ก็ตรงที่วินที่ผมต่อเข้าตรงขั้วบวกแถวนี้นะครับ แล้วก็อีกสองเส้นก็คือสีน้ำเงินผมต่อเป็น ดี สอง นะครับ แล้วก็สีเขียวเป็นสีน้ำเงินเป็น ดี หนึ่ง นะครับ แล้วก็สีเขียวเป็น ดี สอง นะครับ ต่อไปเป็นรีเลย์นะครับ รีเลย์เนี่ยจากนี้ก็จะมีซ้ายมือเป็น ground นะครับ แล้วก็ ไอ เอ็น in หนึ่ง in สอง ก็คือตรงนี้ครับ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ แล้วก็ วี ซี ซี เหมือนกันครับ ผมใช้สายสีขาวต่อเข้าไปที่ตัวบวกแถวนี้นะครับ แล้วก็ตัว in หนึ่ง กับ in สาม ก็คือต่อหลอดไฟนะครับ อันนี้ผมใช้ in สาม กับ in หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการต่อหลอดไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ในโค้ดผมกำหนดไว้เป็นตัว ดี สี่ แล้วก็ ดี ห้า นะครับ นี่วิธีต่อนะครับวิธีการต่อหลอดไฟ อันดับแรกเลยมันจะมีแค่สองเส้นนะครับ อันนี้คือเส้นที่ต่อกับไฟหลักนะครับ ซึ่งให้นำขนำเส้นไหนก็ได้นะครับ มา ต่อกับหลอดไฟเส้นหนึ่งแล้วก็อีกสองเส้นเนี่ยต่อเข้ารีเลย์นะครับ โดยวิธีการต่อเนี่ย วิธีการต่อนะครับจะเห็นได้ว่าขาตรงนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับ ไอ้ที่เส้นตรงตรงนี้ จะต้องต่อกับตัว หลอดไฟตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับเส้นตรงตรงนี้ ส่วนไอ้เส้นที่มันหักเข้าในตรงนี้ครับ หักเข้าในตรงนี้ ใช้เป็นตัวสายไฟ แบบนี้ครับ ก็เส้นนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ เวลาต่อมันอันตรายนะครับ โอ้ย ก่อนแบบตัดเลย นี่อยู่แบบนี้นะครับ ใช้สองดวงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูวิธีการรันโค้ดต่อเลยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายโค้ดแบบที่สองนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ
คือ
ส่วนแรกนะครับ เราก็จะเรียกใช้ library นะครับ
จะเอาหน้าจอก่อนนะครับ หน้าจอ
เพื่อเป็นตัวสื่อสาร
จะกำหนดสาย
ผ่านไอ ทู ซี นะครับ
สีน้ำเงินก็คือเส้น C L
แล้วสำหรับควบคุมจอ แอล ซี ดีที่ใช้การสื่อสารแบบ
เขียวเป็น
ไอ ทู ซี นะครับ
H
แล้วก็ส่วนต่อมาครับ เราจะเป็นการสร้าง
E A นะครับแล้วก็
Object นะครับ
นะครับ แล้วก็จะเป็นกาวนะครับ
ซึ่ง อ่า แอล ซี ดี โดยใช้ address ศูนย์คูณยี่สิบเจ็ด
ผมด้วยนะครับ
สิบหก ตัวอักษรสองแถวนะครับ
วิธีการต่อ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่ตรง
ส่วนต่อมาครับเราจะเป็นการกำหนด
E สองนะครับ เขียวอยู่ที่ E หนึ่งนะครับ
ขา
แล้วก็สีแดงก็คือตัว
Trig กับ
อินนะครับ อินเนี่ย
Echo นะครับสำหรับ
ผมกำหนดไว้ คือจะให้ตัวสาย
Ultrasonic Sensor ขา เอ ศูนย์ สำหรับอ่านค่า
น้ำตาลเนี่ย
Potentiometer นะครับ
ก็จะมาเสียบกับ
แล้วก็ขาเอ็นหนึ่ง
ตัวนี้ แถวบวก
กับ เอ็น สาม เป็น Output เพื่อไปควบคุม แอล อี ดี
เพราะว่าเดี๋ยวเรามีรีเลย์ที่ต้องใช้ลิงก์ด้วยครับกับตัวหน้าจอ
นะครับ
พอร์ตที่เชื่อมต่อกันไม่พอ
ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นนิยามค่าความเร็วเสียงในอากาศนะครับ คือ ซี เอ็ม ต่อ ยู เอส นะครับ
ต่อไปนะครับเป็นตัวดี
และเป็นตัวแปลงหน่วยจากเซนติเมตรเป็นนิ้วนะครับ
ซีนะครับ ดีซี เนี่ย ซับซ้อนนิดหนึ่ง
แล้วก็เราจะใช้ฟังก์ชัน setup นะครับ
นี่ครับ
โดย
อันนี้ตัวกาวนะครับ
ตั้ง serial monitor ไปที่
ก็มาดู
หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ แล้วก็เริ่มจอ แอล ซี ดี
คือจะต่อเข้ากับตัว
แล้วก็ตั้งค่า
ไฟ จากนั้นก็จะมีตัวเส้นหนึ่งต้องลงกาวกับบวกนะครับ
ขาให้เหมาะสมนะก็คือเป็น in หนึ่ง output in สาม output นะครับ แล้วก็ thing
อันนี้คือต้องลงกาวที่ขั้วลบนะครับ
pin อ่าเป็น output
ซึ่งผมกำหนดไว้ก็คือสองตัว
ส่วน echo pin เป็น input นะครับ
นี้มันลงเป็นลบเพราะว่า กาวผม เสียบ นี่ครับตัวขั้วลบนี้
ส่วนต่อมานะครับแล้วก็จะเป็นฟังก์ชัน loop นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่าตอนแรกนะครับจะเป็นการอ่านค่าจาก
นี่คือกาวผมต่อต่อ
potentiometer ผ่านขา เอ ศูนย์ แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรเอส
ตอนนี้ก็จะเป็นลบหมดเลย
วี ซึ่งค่าจะอยู่
ต่อไปตรงนี้ต่อนะครับ
ระหว่างศูนย์ถึง หนึ่งพันยี่สิบสาม นะครับ
อันนี้คือตัวมอเตอร์นะครับ
แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น
ก็จากขาสามเส้นนี้ก็คือเป็น
การ
อินสาม
แสดงค่าที่อ่านได้จาก potentiometer
ได้มาจาก โค้ดที่เราเขียนนะครับ ก็กำหนด
potentiometer บนจอ แอล ซี ดีแถวที่สอง
กับ โค้ด ก็อีกเส้นหนึ่งก็คือเป็นตัว
ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อความ
บี หก จะมี บี ห้า
บนแถวแรกนะครับเพื่อบอกว่าเรากำลังแสดงสถานะอะไร
บี หก ก็ บี เจ็ดนะครับ
บางอย่าง เงื่อนส่วนต่อมานะครับเป็นเงื่อนไข เราจะตั้งค่าเงื่อนไขแบบ
ไปละ
อของ potentiometer
ตั้งอธิบายเลย
ซึ่งจะเป็นการแบ่งค่าของ potentiometer ออกเป็นสี่ช่วงนะครับ เพื่อใช้ควบคุมอุปกรณ์เช่น แอล อี ดี หรือเรียกใช้เซ็นเซอร์วัดระยะ ในส่วนของช่วงที่หนึ่งนะครับเราจะ
ขาเส้นนี้คืออินที่ผมใช้คืออินสามนะครับ
เราจะ แสดงสถานะหนึ่งและก็เปิดปิดอุปกรณ์ตามที่กำหนดนะครับ
คือ มันก็ขึ้นกับโค้ดที่เราเขียน ว่ากำหนดขาไว้ช่องไหนนะครับคือผมกำหนดขาไว้ก็คือ
ช่วงที่สองนะครับ
บีหกบี เจ็ดต่อ
เราก็จะ
ลงไปเลยนะครับ
เราก็จะสลับสถานะกับช่วงที่หนึ่ง
ต่อไป คือปุ่มนี่ครับผม
แล้วก็ช่วงที่สามเราก็จะเปิดทั้งสองขา
จำเป็นต้องต่อคือ
แล้วก็เรียกฟังก์ชันวัดระยะ
ตัวตั้งขา ลงไปที่สามโวลต์นะครับนี่คือสามโวลต์นะครับ
ส่วนช่วงที่สี่นะครับ เราก็จะ
ที่สามโวลต์
เป็นการปิดทั้งสองขาและเรียกฟังก์ชันวัดระยะเช่นกันนะครับ
ก็ตัว สีฟ้านี่ ไปอยู่ที่ บี ศูนย์นะครับที่โค้ดกำหนด แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเส้นขาวลงขั้วลบนะครับ
ตั้งรีเลย์ไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ
ก็มาที่ตัว
ส่วนต่อมาเป็นฟังก์ชันวัดระยะ
รีเลย์สีดำ
เราจะสร้างสัญญาณเพื่อส่งคลื่นเสียงจาก ultrasonic sensor นะครับ
หนึ่ง
ซึ่ง thing pin ของเราจะตั้งที่ low
ก็เราต่อหลอดไฟ
ก็ high
ช่องนี้
low นะครับ
ที่สองที่สามก็
แล้วก็ echo pin high
ต่อสายสีเหลืองได้ครับ ก็อีกเส้นหนึ่ง ก็ต่อที่ขั้วบวก
ส่วนไอ้ตรงนี้นะครับ เป็นการแสดงผลระยะทางผ่าน Serial Monitor ทั้งในหน่วยเซนติเมตรและหน่วยนิ้วนะครับ ก็การอธิบายโค้ดในส่วนนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับ
ครับ ส่วนนี้ก็จะมาอธิบายการรันโค้ดนะครับผม อ่า เริ่มมาที่ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผม อยู่ที่ condition หนึ่งนะครับผม ไฟดวงที่หนึ่งจะติด ดวงที่สองจะดับนะครับผม เมื่อเราเปลี่ยน นั่นเป็น สองนะครับผม ไฟดวงที่สองจะติดนะครับผม และดวงที่หนึ่งจะดับ ต่อไปนะครับผม ปรับ condition เป็น ที่สามนะครับผม ไฟทั้งสองจะดับนะครับผม ต่อไปนะครับ ปรับ condition เป็นที่สี่นะครับผม ไฟทั้งสองดวงจะติดนะครับ ต่อไปก็มาดูที่ตัววัดระยะเลยนะครับ ครับ เมื่อเราวัดระยะนะผม เมื่อมีอะไรมา มาบังนะครับผม ตัววัดระยะก็จะ บอก มานะครับผม แต่เมื่อไม่มีอะไรบังก็ ก็จะบอกระยะห่างนะครับผม ครับ รันโค้ดก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ นี่คือวิธีการต่อแบบที่สามนะครับ โดย มีอุปกรณ์ก็คือหลอดไฟถ่านหลอดไฟนะครับรีเลย์นะครับ แล้วก็ตัว ดี ซี นะครับ ก็มีถ่าน เก้าโวลต์นะครับ แล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม ก็หน้าจอครับ วิธีการต่อครับ ผมขอเริ่มจากตัวปุ่มก่อนแล้วกันนะครับ ปุ่มเนี่ย มันจะมีตัวต้านทานตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจะต่อกับไฟสามโวลต์ก็คือตรงนี้นะ เส้นสีแดงคือไฟสามโวลต์นะครับ นี่ครับ แล้วก็เส้นสีน้ำตาลตรงนี้ นี่เส้นนี้ที่ต่อกับปุ่มเนี่ย เป็นตัวของ ดี ศูนย์ นะครับ นี่ครับ แล้วก็เส้นสุดท้ายคือสีขาว <coughs> สีขาวผมจะให้เป็นตัวกราวนะครับ เสียบตรงช่องตรงนี้นะครับ สีน้ำเงิน เพราะว่าตัวกราวผมเนี่ย เส้นสีขาวเนี่ย ผมต่อเข้าไปที่ตัวแถวนี้ก็คือจะกลายเป็น กราวหมดเลยทั้งแถวนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวของหน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ย จะเป็นแบบนี้เลยครับ ก็คือตัวกราวเส้นสีดำ สีดำคือกราวนะครับ ตัวสีแดงก็คือตัว วี ซี ซี นะครับ แล้วก็ตัวสีเขียวคือ เอส ดี เอ นะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเป็น เอส ซี แอล นะครับ ต่อก็คือตัวกราวก็คือลงกราวนะครับ ตัวสีแดงก็คือตัว วี ซี ซี เป็นตัววินนะครับ วินก็คือผมต่อตรงช่องบวกตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่คือวินสีน้ำตาลผมมาต่อกับบวกตรงนี้นะครับ แถวนี้ก็จะกลายเป็นตัว วี ซี ซี หมดเลยนะครับ <coughs> แล้วก็สีน้ำเงินกับสีเขียวผมมาต่อเป็น ดี หนึ่ง ดี สอง นะครับ นะครับ ต่อไปเป็นตัว รีเลย์นะครับ ผมต่อหลอดไฟเป็นตัวของ int หนึ่งนะครับ นี่ครับ อันนี้ int สอง int สาม int สี่นะครับ นี่ครับ สีดำคือ ground นะครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยมันเป็น int หนึ่งก็คือตรงนี้นะครับ มันเกี่ยวข้องกับที่เราต่อกับหลอดไฟนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายสีแดงคือ วี ซี ซี นะครับ ก็ต่อตรงที่บวกตรงนี้มันเลยครับ ไปเป็นตัว ดี ซี แล้วก็พัดลมมอเตอร์นะครับ แล้วก็ฐานเราต่อแบบนี้ครับ อันนี้คือตัวของมอเตอร์นะครับ สองตัวนี้ ก็ตัวสายเนี่ย จะเป็นของ int สามกับ int สี่นะครับ มันอยู่ที่ว่าเราจะกำหนดค่าในโค้ดว่าจะให้เป็นตัว D ไหนนะครับ ของผมเนี่ยจะเรียงเลยก็คือ ดี หก ดี เจ็ด ดี แปด นะครับ นี่ตามเส้นนี้ จะไปที่ ดี หก ดี เจ็ด ดี แปด นะครับ ก็อีกสองเส้นนี้ก็คือต่อจากตัวฐาน อันนี้คือตัวไฟนะครับ ไฟรองรับถึง สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตัว ground ground ก็จะต่อกับตัวนี้ ตัวถ่านกับลงบอร์ดนะครับ แบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวไปดูโค้ดกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายโค้ดแบบที่สามนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ส่วนแรกนะครับ เราก็จะเป็นการเรียกใช้ Library ที่ช่วยให้เราสามารถสื่อสารกับจอ แอล ซี ดี ได้ง่าย โดยใช้การเชื่อมต่อแบบ ไอ ทู ซี ที่ประหยัดสายไฟ ซึ่งเราจะสร้าง Object ที่มี address ศูนย์คูณยี่สิบเจ็ด และขนาด สิบหก คอลัมน์ สองแถวนะครับ ส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนของประกาศตัวแปร ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็คือจะใช้เก็บค่าต่างๆ ขาที่เชื่อมต่ออุปกรณ์สถานะปุ่มและตัวแปร หรือแม้กระทั่งตัวควบคุมการทำงานของมอเตอร์และหลอดไฟนะครับ ส่วนต่อมาเราก็จะประกาศฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้นะครับ void นะครับ ประกาศประกาศแบบ prototype ของฟังก์ชันนะครับ แต่ละฟังก์ชันจะทำหน้าที่ควบคุม แอล ซี ดี แอล อี ดี และมอเตอร์นะครับ ซึ่งเพื่อให้โค้ดอ่านง่ายและเป็นระเบียบนะครับ แบบเปิดปิดไฟควบคุมมอเตอร์ และแสดงข้อความบนจอ แอล ซี ดี นะครับ อะไรประมาณนั้น ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชัน setup นะครับ ซึ่ง serial monitor serial begin นะครับ เราจะตั้งไว้ที่ อ่า หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับ เพื่อเป็นการเปิดการสื่อสารกับ serial monitor แล้วจะเริ่มต้นจอ แอล ซี ดี เปิดไฟพื้นหลังและล้างข้อความ Print Mode นะครับ จะเป็นการกำหนดโหมดของขา เป็น Output มอเตอร์ และปุ่มกดนะครับ เพื่อให้พร้อมใช้งาน ส่วนต่อมานะครับเป็นฟังก์ชัน loop ในส่วนนี้ก็จะเป็นจะมีการอ่านสถานะปุ่มใช้ state machine แบบง่ายในการตรวจจับการกดครั้งใหม่นะครับ ก็จะนับ หนึ่ง สอง สาม วนแล้วก็แล้วก็จะวนกลับมาหนึ่งนะครับ โดยเราจะตั้ง delay ไว้ที่ หนึ่งร้อย นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ผมจะอธิบายในส่วนนี้ว่าถ้ากดครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ จะเปิด แอล อี ดี มอเตอร์และแสดงข้อความเป็น on นะครับ ถ้ากดครั้งที่สองจะปิด แอล อี ดี มอเตอร์และแสดงข้อความเป็น off นะครับ ถ้ากดครั้งที่สามปิดทุกอย่างและไม่แสดงข้อความใดๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะวนลูปแบบนี้ไปจนกว่าจะหยุดการทำงานนะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็น เป็นฟังก์ชันการควบคุม แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งในฟังก์ชันนี้จะทำหน้าที่แจ้งผู้ใช้ว่าอุปกรณ์ตอนนี้อยู่ในสถานะ on หรือ off ผ่านจอ แอล ซี ดี นะครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นการสั่งให้มอเตอร์หมุนโดยกำหนดความเร็ว พี ดับเบิลยู เอ็ม ไว้ที่ สามร้อย แล้วก็มอเตอร์ปิดหยุดการทำงานของมอเตอร์นะครับ ฟังก์ชันในส่วนนี้นะครับ จะใช้ในการควบคุมการทำงานของมอเตอร์ โดยเมื่อเปิดจะหมุนด้วยความเร็ว สามร้อย และปิดก็จะหยุดการหมุนนะครับ โดยสรุปการทำงานโดยรวมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
ส่วนนี้คือการแสดงผลแบบที่สามนะครับผม โดยกดครั้งที่หนึ่งนะครับผม หลอดไฟจะติดแล้วก็พัดลมแล้วก็หน้าจอก็จะติดนะครับ ครับ ต่อไปกดครั้งที่สองนะครับผม หลอดไฟก็จะดับ แล้วก็มอเตอร์ก็จะดับนะครับผม แต่จอ แอล ซี ดี ยังติดนะครับ ต่อไปครับ กดครั้งที่สามนะครับผม ที่จอนะครับผมก็จะดับนะครับ แล้วก็ทุกอย่างก็จะดับนะครับผม แล้วก็มันจะวนลูปอยู่แบบนี้นะครับผม ตามโค้ดเลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ